ในยุคกระแสโลกาภิวัตน์และการพัฒนาประเทศแบบกระแสหลัก โดยที่เน้นทุนนิยม เน้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ท่ามกลางเมืองใหญ่ที่มีตึกราบ้านช่อง หลายคนอาจมีครอบครัวและบ้านอยู่ แต่ก็ยังมีคนกลุ่มเล็กๆ คนจน คนไม่เก่ง คนไร้ฝีมือ อีกกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่ในที่ที่เรียกว่าบ้าน คนกลุ่มนี้เป็นคนไร้บ้าน ที่บางคนมักเรียกว่าคนเร่ร่อน บางคนก็เรียกว่าคนจร สถานีรถไฟเป็นสถานที่หนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ที่มีคนไร้บ้านอาศัยอยู่ ลุงพงษ์เป็นคนไร้บ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณสถานีรถไฟ ลุงพงษ์เล่าว่า สาเหตุที่ลุงต้องออกจากบ้านมาพเนจร เพราะไม่มีเงินจึงเกิดปัญหาครอบครัวตามมา และแกจึงตัดสินใจแยกทางกับภรรยา ส่วนลูกก็ไปมีครอบครัวที่กรุงเทพ แกจึงตัดสินใจออกมาเร่ร่อนพเนจรคนเดียว ออกมาเป็นคนไร้บ้านอยู่แถวตลาดรถไฟ
ออกมาล่อนเล่แม่งั้นแล้วก็ตัวเดียว
อยู่กี่ปีนะครับลุง
ก็มันเพิ่งว่ามันอยู่มันล่อนเล่นี่ก็ ประมาณร่วม3 ปีแล้วมั้ง
โอ้3 ปีแล้ว
ประมาณนะกับประมาณนะ
อื ม แล้ว ไม่รู้ อยากล่อนเล่ไปแบบที่อื่นบ้างไหมครับ
ก็บางทีก็คิดแน่แต่เราคิดแต่ว่าถ้าล่อนขนาดอยู่พิษโลกจะขนาดนี้แหละถ้าไปล่อนไปที่อื่นนี่ไม่อดตาย แล้วก็คิดแน่นั่นเคยไปเชียงใหม่เนี่ย
ก่อน ก่อน ก่อนมานี้เคยแบบล่อนเล่ไปที่อื่นไหมครับ
ไม่เคยเลย
มาที่นี่เลย
มาอยู่ที่ไม่เคยไปไหนเลยไป
ตอนแรกมานี่ ถ้าไม่มีที่นอนนี่รู้สึกว่าจะไปนอนไหนครับตอนแรก
เริ่มแรกเลยจะมานอนเนี่ยโต๊ะฐานอย่างนี้แหละ
มานอนโต๊ะนี้เลย <laughs>
จากตัวนี้มันหันไปถึงด้านโน้นนะ
แต่ตอนนู้นจะ ครับ
นอนเนี่ยจากเริ่มแรกมานอนเนี่ย
แล้วสบายครับนอน
มันก็นอนสบายรุ่นก่อนรอพอเขาไม่ไล่ไม่อะไรไม่มีรอพอรุ่นก่อนนะไม่มีรอพอเลย
ครับ อ๋อ รุ่นก่อนไม่มีรอพอ
ไม่มีนอนสบาย
อืม
แต่ แบบยุงมันก็มีมั่งอะไรมั่งนี่นะบางทีเราก็ต้องทนเอาอะ เราก็นุ่งเกงขายาวเลยเสื้อแขนยาว
อืม <laughs>
ก็ต้องทนมั่งอะ นอนแล้ว ยอมรับ มันก็สบายดีแต่ก็มีรอพอนี่โอ้โหมัน
ตั้งแต่
นอนไม่ได้อะ นอนแม่งไล่
อืม ลุงก็ไปนอน หลังจากนั้นก็กลับไปนอนใต้ต้นไม้เลย
แล้วก็ไปนอนใต้ต้นไม้
นี่เราก็มีความสุขนะครับลุง
แล้วก็แบบว่ามันก็มีความสุขทั้งร่างกายความสุขแต่จิตใจมันอึดอัด
อืม
อึดอัดมากเลย
เดินมาทำอะไร
หาเราจะไปจ้องขโมยของเขาแล้วก็เนี่ยมันคิดช่อนี่แหละ
อืม
ของหมุนเวียนไปวันวันแค่แหละขอให้อิ่มไปวันวันก็พอ